สมีใครอยู่ไหมครับ
น้องกวินท์มักจะคุยโทรศัพท์คนเดียว คงอยากมีเพื่อนเล่น พอมีเพื่อนก็เดินตามเพื่อนใหญ่เลย เอ็นดูในความอยากมีเพื่อนเสียจริงๆ พ่อกรกับแม่ริต้า ต้องรีบมีน้องมาเป็นเพื่อนเล่นให้น้องกวินได้แล้ว
ไม่ได้ดีจะมีใครอยู่ไหมครับ มีไง ไม่มีหรอ ไม่มีหรอ มีใครอยู่ไหมครับมัน มี
คะ
หอย หอยอันนี้เยอะมากเลยอ่ะ
นี่เดินตามเพื่อนตลอดเลยเหรอคะ นี่เดินตามเพื่อนตลอดเลยเหรอคะ อะไรคะ โอ้โห มีปลากี่ตัวคะกวิน